เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราอยากจะสร้างอนาคตที่ทุกคนมีสุขภาพดีเนี่ยเราจะทำได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่เขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อปั้นนักสาธารณสุขรุ่นใหม่โดยเฉพาะเลย ให้พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายด้านสุขภาพในโลกยุคนี้ ใช่เลยครับคำถามนี้แหละคือหัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้เลย เพราะอะไร เพราะว่าการสร้างสังคมสุขภาพดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการมีโรงพยาบาลดีๆนะครับ แต่มันคือการสร้างคนที่จะเข้าไปทำงานกับชุมชนได้จริง ๆ เข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจากรากฐานเลย เอาละครับ ในยุคที่โลกเราเจอกับความท้าทายด้านสุขภาพเยอะแยะไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดใหม่ๆ ที่เราเพิ่งเจอกันไป หรือแม้แต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันกระทบสุขภาพเราโดยตรงทำไมอาชีพนักสาธารณสุขถึงกลายเป็นเหมือนฮีโร่ที่โลกกำลังต้องการ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ จุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ของหลักสูตรนี้เลยก็คือ เขาไม่ได้คิดขึ้นมาลอย ๆ นะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์อนาคตของประเทศและของโลกโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของไทยเรา แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 หรือแม้แต่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าบัณฑิตที่จบจากที่นี่ไปเนี่ยจะมีความรู้และทักษะที่เป็นที่ต้องการจริง ๆ พร้อมสำหรับทุกโอกาสในโลกการทำงานเลยล่ะครับ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ทำให้บัณฑิตสาธารณสุขจากที่นี่แตกต่างจากที่อื่น มาครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงปรัชญาที่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างมืออาชีพของที่นี่กัน ภาพนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเลยนะครับ ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมสุขภาพดี ผ่านการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วก็มีหัวใจที่พร้อมจะรับใช้สังคมอย่างแท้จริง ปรัชญาของเขาคือ สร้างพลังแห่งปัญญา มืออาชีพด้านสุขภาพ มีคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อสังคมสุขภาพที่ยั่งยืน ฟังดูอาจจะยาวนะครับ แต่ถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็คือ ที่นี่เขาไม่ได้สร้างแค่นักวิชาการที่เก่ง แต่เขากำลังสร้างมืออาชีพด้านสุขภาพ ที่มีความรู้คู่คุณธรรม เพราะเขาเชื่อว่าสุขภาพที่ดีของสังคมเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากคนทำงานที่มีหัวใจที่พร้อมจะดูแลคนอื่นจริง ๆ นี่แหละครับเป้าหมายสูงสุดของเขา และนี่ก็คืออีกหนึ่งแนวคิดที่เป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรเลยครับคำว่า health literacy หรือถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือการทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการดูแลสุขภาพของตัวเองได้ ดังนั้นนักสาธารณสุขที่จบจากที่นี่ไป จะไม่ใช่แค่คนที่คอยให้ความรู้ แต่จะเป็นเหมือนโค้ชที่เข้าไปสร้างพลังให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นมาจากข้างในเลยครับ ทีนี้การเดินทางตลอด 4 ปี เพื่อจะก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพด้านสาธารณสุขเนี่ย มันจะเป็นยังไง มาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละปีจะหล่อหลอมนักศึกษาให้เติบโตไปในทิศทางไหนกันก้อง ปีแรกเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับการวางรากฐานของตึกสูงเลยครับ ยิ่งรากฐานแข็งแรงเท่าไหร่ ตึกก็จะยิ่งมั่นคง แล้วก็สูงขึ้นไปได้มากเท่านั้น ที่นี่เขาเลยให้ความสำคัญมากๆ กับการปูพื้นฐานความรู้ทั้งหมดที่จำเป็น เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยพร้อมที่จะต่อยอดไปสู่ความเชี่ยวชาญในอนาคตได้อย่างเต็มที่ พอจบปีแรกไปปุ๊บ นักศึกษาก็จะมีความเข้าใจในวิทยาศาสตร์สุขภาพแบบลึกซึ้งเลย รู้ศัพท์เทคนิคที่จำเป็น มีทักษะด้านไอทีและการนำเสนอข้อมูลที่ต้องใช้ในการทำงาน ทั้งหมดนี้ก็คือเหมือนชุดเครื่องมือสำคัญชุดแรกที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดเส้นทางอาชีพในอนาคตเลยครับ
พอขึ้นปีที่ 2 นี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเลยครับ จากการเรียนรู้ทฤษฎีในห้องเรียน สู่การลงมือปฏิบัติจริง ที่ซึ่งความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทักษะที่จับต้องได้ แล้วก็นำไปใช้ได้จริง
ในปีนี้นะครับนักศึกษาจะได้ฝึกทักษะการปฐมพยาบาลในสถานการณ์จำลอง ได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารข้อมูลสุขภาพที่อาจจะดูซับซ้อน ให้ชาวบ้านเข้าใจได้แบบง่าย ๆ และที่สำคัญที่สุดเลย คือการปลูกฝังเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางพวกเขาไปตลอดชีวิตการทำงานเลยแหละครับ มาถึงปีที่ 3 ครับ ปีนี้คือการก้าวเข้าสู่โลกของความเชี่ยวชาญแบบเต็มตัว ที่นักศึกษาจะได้เจาะลึกในศาสตร์เฉพาะทาง ที่กำลังเป็นที่ต้องการของโลกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับโรคระบาด หรือการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวัน ในปีนี้แหละครับที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นเหมือนนักสืบสวนโรค ผ่านวิชาระบาดวิทยา เพื่อตามรอย และก็หยุดยั้งการแพร่กระจายของโรค และยังได้ลงมือทำวิจัยของตัวเองด้วยนะ เพื่อค้นหาคำตอบสำหรับปัญหาสุขภาพที่สำคัญสำคัญของสังคมเรา และแล้วก็มาถึงปีสุดท้ายครับ ปีแห่งการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และเตรียมความพร้อมแบบเต็มร้อย ที่จะก้าวออกจากรั้วมหาวิทยาลัยในฐานะนักสาธารณสุขมืออาชีพเต็มตัว ไฮไลท์ของปีสุดท้ายนี่เลยก็คือ การนำความรู้ทั้งหมดที่เรียนมา 3 ปีกว่า มาใช้จริงผ่านการฝึกงานแบบ full time เลยครับ ในสถานพยาบาลและในชุมชนจริง ๆ พร้อมกันนั้นก็ยังได้เรียนรู้ที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง AI มาใช้เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพแห่งอนาคตอีกด้วย โอเค หลังจากเดินทางกันมาตลอด 4 ปีเต็ม แล้วทักษะอะไรบ้างล่ะ ที่จะติดตัวบัณฑิตไปเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม เรามาสรุปภาพรวมกันอีกสักครั้งนะครับ เบื้องหลังความสำเร็จของบัณฑิตทั้งหมดนี้ก็คือ 120 หน่วยกิตครับ ที่อัดแน่นไปด้วยความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ที่จะหล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นมืออาชีพที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ พอมาดูโครงสร้างนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าที่นี่เขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับวิชาชีพ คือมีสัดส่วนมากถึง 90 หน่วยกิต หรือคิดเป็น 75%ของทั้งหมดเลยนะ ที่มุ่งเน้นการสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยตรง เพื่ออะไรก็เพื่อให้บัณฑิตของเราเนี่ยพร้อมที่จะทำงานได้ทันทีหลังเรียนจบเลยครับ และนี่ก็คือ 5 เสาหลักครับที่จะค้ำจุนความเชี่ยวชาญของบัณฑิตทุกคน มันครอบคลุมทุกมิติของงานสาธารณสุขเลย ตั้งแต่การทำงานในชุมชนเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ไปจนถึงการบริหารจัดการระบบสาธารณสุขในภาพใหญ่ เพื่อให้พวกเขาสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจจริง ๆ เอาละครับ และแล้วก็มาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ จบจากที่นี่แล้วไปไหนต่อ อนาคตและเส้นทางอาชีพของบัณฑิตจะเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ ต้องบอกว่าเส้นทางอาชีพหลังจบการศึกษาเนี่ยเปิดกว้างกว่าที่หลายคนคิดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าความฝันคือการเป็นนักระบาดวิทยามือฉมังที่ทำงานในห้องแลบ หรืออยากจะเป็นนักส่งเสริมสุขภาพที่ได้ลงไปทำงานใกล้ชิดกับชุมชน หรือแม้กระทั่งไปทำงานในองค์กรเอกชน หลักสูตรนี้ก็เป็นเหมือนใบเบิกทางสู่โอกาสที่แทบจะไร้ขีดจำกัดเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เป็นแค่การเรียนในห้องเรียนเฉยๆ แต่คือการเตรียมความพร้อมให้บัณฑิตได้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างสังคมสุขภาพดีที่ยั่งยืนจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญก็คงเหลือแค่ว่า เราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งสำคัญนี้แล้วหรือยัง